สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ English with ครูเพลงสำหรับวันนี้ครูเพลงก็ไม่ได้จะมาสอนนะคะ ครูเพลงจะมารีวิวหนังสืออีกแล้วค่ะ แต่ว่าหนังสือนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เราสามารถเอาไปฝึกเด็กของเราได้ ก่อนอื่นนะคะครูขอเกริ่นก่อน เรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้ครูเพลงมาสอนเนี่ยค่ะ ครูเพลงเกิดปัญหาใหญ่มากเลย ซึ่งคิดว่าผู้ปกครองทุกท่านก็น่าจะรู้ก็คือ ครูเพลงเนี่ยได้สอนเด็กป หนึ่ง ใช่ไหมคะป หนึ่ง ป สอง ป สาม ภายในวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งครูเพลงเนี่ยก็เจอกับปัญหานั้นคือเด็กไม่สามารถอ่านสะกดคำภาษาอังกฤษได้ เข้าใจไหมคะ คือหมายความว่าไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะอ่านไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาอ่านสะกดตามตัวไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราอ่านภาษาไทยใช่ไหมคะ เราเจอคำว่าตะกร้า แล้วก็จะอ่านตออะตะกรออากราไม่โทกล้า ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะอ่านแบบนี้ แต่ในภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆเนี่ยเขาจะไม่เคยเรียน phonics phonics ตัวนี้ก็คือจะเป็นวิชาที่เราจะเอาไว้ใช้ในการสอนสะกดคำหรือการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆเนี่ยไม่ได้เคยเรียนเรื่อง phonics มาจากอนุบาล จริงๆแล้วถามว่าเคยไหมก็ก็เคยนะคะ แต่ว่าคือสิ่งที่เขารู้มาเนี่ยมันยังไม่มากพอเท่ากับสิ่งที่กระทรวงต้องการ เรื่องของเรื่องก็คือหลักสูตรที่กระทรวงอะค่ะมันทำให้นะคะเขาจะมี gap หรือมีช่องว่างก็คือในอนุบาลเนี่ยกระทรวงเขาก็จะให้ให้หลักสูตรอนุบาลเนี่ยก็คือให้เรียนเล่นเท่านี้ในในระดับเท่านี้ แต่พอจากอนุบาลสามเนี่ยพอขึ้นไปประถมหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องรู้เท่านี้ ก็คือมันทำให้ gap ซึ่งก็คือช่องว่างอะบริเวณเนี้ยมันหายไปใช่ไหมคะทำให้ครูเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนให้เด็กๆใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ phonics เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจะมาแนะนำหนังสือเรื่อง phonics ที่จะทำที่ช่วยทำลาย gap หรือช่องว่างตรงนี้ให้หายไปนั่นเอง สิ่งที่ครูเพลงเจอคืออะไรคะ สิ่งที่ครูเพลงเจอก็คือเด็กๆเนี่ยจะจำคำเป็นคำๆ เช่น เด็กๆจะจำคำว่า cat c a t cat cat แปลว่าแมว แต่ถ้าเกิดครูเปลี่ยนเป็น mat อย่างนี้ล่ะ m a t mat เด็กก็จะอ่านไม่ออกค่ะ อ่าน mat ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างคำว่า map m a p map แผนที่ เด็กก็จะจำ m a p map แผนที่ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองให้เด็กอ่าน n a p สิ อ่านยังไงเด็กอ่านไม่ออกเลยค่ะค่ะเพราะว่าเขาจำทีละคำแบบนี้อะค่ะทีนี้นั่นแหละค่ะเราก็เลยจะต้องมารื้อเรื่อง phonics ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูเพลงทำตอนช่วงแรกๆในตอนที่ครูเพลง เริ่มสอนเลยก็คือต้องรื้อ phonics ใหม่ค่ะสอนให้เด็กๆเนี่ยอ่านตั้งแต่แรก คือเราจะเคยชินกับการอ่านตามตัวพยัญชนะทุกคนต้องแยกให้ออกก่อนนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งพยัญชนะนะคะแล้วก็มีทั้งเสียงของมันเช่นตัว C ตัวก็คือจะเป็นตัว C แต่เสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียง S เสียง K อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเด็กๆอ่ะจะจำเวลาการอ่านของเขาอะค่ะเขาจะอ่าน C A T cat ซึ่งเป็นการอ่านตัวพยัญชนะถูกไหมคะไม่ได้มาอ่านที่ระบบเสียงเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็เลยทำให้เด็กๆอ่ะอ่านหนังสือไม่ออกสักทีเข้าใจไหมคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ครูเพลงแบบโอเคเราจะต้องมาปูพื้นตรงนี้กันแน่นๆเลยที่มาเพิ่มเติมหรือว่ามาเสริมในช่วงนี้เพื่อให้เด็กเนี่ยจะสามารถฝึกอ่านให้ได้นะคะโอเคค่ะหนังสือเล่มนั้นก็คือ ชาดาหนังสือชุดนี้ค่ะเป็น phonics book นะคะเขาก็จะมีเล่มสำหรับอนุบาลหนึ่งนะคะแล้วก็อนุบาลสองถึงสามแล้วก็ประถมนะคะซึ่งเซตนี้ครูเพลงอ่ะซื้อเองเลยซื้อเอาเอานี้แหละมาสอนเด็กเลยค่ะอืม ครูไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะต้องบอกก่อนว่าเวลาครูไปร้านหนังสือเนี่ยครูก็จะไปดูหนังสืออะไรเกี่ยวกับเด็กแล้วก็อะไรที่เขาทานอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะซื้อมาทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเล่มหนึ่งกันก่อนนะคะอ่ะเล่มหนึ่งเล่มไหนเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้เนาะเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นคือเขาอะค่ะจะสอนแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูไปครูเพลงจะเปิดให้ดูเขาจะสอนว่าให้เป็น อย่างนี้ค่ะ C อันนี้ก็คือ A B C ใช่ไหมคะแต่ว่าโดยปกติแล้วอะเวลาเราสอนเด็กอะเราก็จะสอนแค่ A B C D E F G อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราไม่เคยสอนเสียงเด็กเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้สอนเสียงค่ะก็คือเสียง A เสียง A B B C K หรือ S อย่างเงี้ยค่ะเวลาครูเพลงสอนเด็กนะคะครูเพลงก็จะให้เด็กบอก บอกว่า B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  แบบนี้ค่ะครูจะให้ท่องทั้งตัวของ พยัญชนะแล้วก็เสียงไปพร้อมๆกันเพราะว่าเขาจะได้เกิดการสะกดคำให้เป็นในอนาคตค่ะเนี่ยค่ะหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมาบอกแบบนี้แล้วก็จะเป็นระดับง่ายๆค่ะก็คือไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z นะคะตัว Z เห็นไหมก็มี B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  banana B bird B bus B bed B balloon B bottle อย่างเงี้ยค่ะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดระหว่าง ระหว่างเรื่อง เช่น อันนี้ค่ะ goat ใช่ไหมคะ มีรูปแล้วก็ตัวไหนเป็น goat ก็ให้วงกลมค่ะ ออกเสียงอย่างนี้ เออ อันนี้ Khun Kru Pleng คิดว่าดีเป็นตัวปูพื้นฐานที่ดีมากสำหรับการฝึกอ่าน ถ้าอยากให้ลูกอ่านภาษาอังกฤษให้ได้ คุณแนะนำเลยนะ แบบกราบแบบขอร้อง ผู้ปกครองทุกท่าน เรียน phonics เหอะ จริงๆ คือ คือทุกคนแบบ คือต้องเข้าใจเนาะว่าบางบางทีผู้ปกครองก็คิดว่าทำไมลูกอ่านไม่ได้สักที เพราะว่าการที่จะไปให้ไปเรียนพิเศษอะค่ะ บางทีมันเรียนไม่ตรงจุดอะค่ะ ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถอ่านได้ เพราะว่าเขาไม่เคยเรียน phonics เขาไม่เคยสะกดคำเหมือนที่เราสะกดในภาษาไทยตอนเด็กๆอะค่ะ ตาตออาตามออามา ตามา รถไฟแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องทำ แต่การศึกษาบ้านเราไม่ได้ให้เด็กทำค่ะ เขาไม่ได้ให้เด็กเรียน phonics อยู่ดีๆมา C A T cat แมวแบบเนี้ยเด็กแล้วถ้าเกิดเป็นคำอื่นก็จะอ่านไม่ได้ถูกไหมคะอ่ะต่อไปมาดูเล่มสองค่ะ เล่มสองตัวเนี้ยก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นยังไงคะ เขาก็จะเป็นการเอาสระแล้วก็พยัญชนะมาผสมกันอย่างที่บอกเนาะว่า ยี่สิบหก ตัวของภาษาอังกฤษ พยัญชนะภาษาอังกฤษมีเท่าไหร่นะ ยี่สิบหก ตัวถูกไหม ยี่สิบหก ตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งสระแล้วก็พยัญชนะผสมกันถูกไหมคะ ส่วนสระก็คือ A E I O U แล้วก็พยัญชนะบางตัวที่สามารถออกเสียงเป็นสระได้ เช่นตัว Y แบบนี้ค่ะ เนี่ยหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาก็จะเอามาให้เรามาผสมสระกัน เช่น ตัวนี้ตัว A ออกเสียง แอ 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 N T N van V A N van เห็นไหมคะ M M A P map L L A G rack P P A D pad อย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องสอนเขาแบบนี้ สอนอ่านไปทีละตัว สะกดไปทีละทีละตัว ซึ่งเล่มนี้ก็จะเริ่มมามีสระมาผสมจากเดิมเล่มนี้นะคะ ที่จะเป็นเสียงพยัญชนะอย่างเดียวใช่ไหมคะ ที่เป็น b k s p m ตัวนี้ก็จะมีการผสมสระและพยัญชนะ ซึ่งกลายเป็นคำละ แล้วเรามาดูเล่ม Advanced กัน เล่ม Advanced นี้ก็จะเป็นเล่มนี้นะคะของประถมต้นนะคะ ก็คือจะเป็นยังไงล่ะ มัน Advanced ยังไงนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีเสียงควบกล้ำมาให้ด้วย เช่น B L B L ตัวนี้ค่ะ B L bl B L bl B L bl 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 a d blood อย่างเงี้ยค่ะ bl a k black bl o k block bl a B L E ตัว N K ค่ะ ออกเสียงเป็นงองูใช่ไหมคะ อ่ะ blanket k e t ket blanket แบบนี้ค่ะ คือเขาจะมีคำควบกล้ำหรือคำยากๆอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วตัวนี้ก็เป็น C L cl cl เขาจะไม่ให้ออกเสียงว่า C L นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือการเรียน phonics ค่ะ คือการออกอ่านออกเสียงตามรูปของเสียงไม่ใช่ของพยัญชนะ clock cl cl C L นะคะ อ่านว่า cl cl o clock cl o clock เห็นไหมคะ มันจะทำให้เด็กๆเนี่ย เวลาพูดนะคะ จะไม่เกิดอาการที่เราเรียกว่าลิ้นแข็ง นั่นก็คือการที่เราได้พูดทุกคำที่ที่มันมีอะค่ะ ลองดูสิคะคำว่า clock ถ้าเกิดเด็กๆ ไม่พูดทุกคำเวลาปกติเราก็จะพูดว่า clock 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 ใช่ไหมคะ ไม่พูด L เพราะว่าเราไม่ได้มาโฟกัสตรง C L เพราะฉะนั้น C L C L ก็เป็น cl ใช่ไหมคะ cl o clock แบบนี้ค่ะ จะทำให้เด็กๆเขาเนี่ยได้มีการฝึกการอ่านมากขึ้น อ่า ส่วนตัวนี้ครูเพลงก็มีการทำเป็นแผ่น เป็นแผ่นของครูที่เอาไว้สอนในห้องนะคะ เช่น A เนี่ยออกเสียงยังไงใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็จะมีแบบนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าเกิด A D ใช่ไหมคะ ออกเสียง at B A D bat อ่า S A D sat อ่า oops อ่ากลับหัวนิดนึง อ่า ตัวนี้ล่ะ D A D dad P A D pat แบบนี้ค่ะ ครูอยากให้คุณครูที่กำลังดูอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่เนี่ยค่ะ ลองฝึกลูกแบบนี้แล้วก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วหนังสือเราก็ควรที่จะเพิ่มเลเวลความยากของเขาอะให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆอ่านได้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือทริคในการอ่านหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือที่ครูเพลงแนะนำแบบอย่างยิ่งเลยอะคือเอาจริงๆแล้วอะในสำนักพิมพ์อื่นเขาก็มีนะคะ มีการทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าครูเพลงเห็นเซตเนี้ยสามเล่มเนี้ยมันมันดีละ มันโอเคละสำหรับนักเรียนในระดับของครูเพลงแล้วครูเพลงก็โอเคอ่าแล้วก็ส่วนราคานะคะ ก็ราคาเป็นราคาที่แบบว่าเข้าถึงได้ด้วยเล่มละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ ต่อเล่มเท่านั้นเอง แล้วก็จะเป็นเล่มใหญ่ แล้วก็กระดาษเนี่ยจะมีความคงทนแข็งแรง ซึ่งต้องบอกก่อนเนาะ คือครูเพลงอะสอนมา แล้วก็ในบางสำนักพิมพ์อะค่ะ เขาจะให้กระดาษแบบกระดาษเป็นเยื่อๆเหมือนเหมือนยังไงอะครูจะเปรียบเทียบยังไงดี มันกระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะ อ่า แบบนั้น แล้วซึ่งด้วยความที่เขาเป็นเด็ก เวลาที่เขาลบทีนึงกระดาษมันก็จะขาดถูกไหมคะ เออ แต่ในสำนักพิมพ์เนี้ยเขาให้กระดาษที่ค่อนข้างหนาค่ะ กระดาษที่ให้มาค่อนข้างหนา แล้วก็เขาจะมีให้ระบายสีด้วยใช่ไหมคะ การบางครั้งเด็กจะระบายสีแล้วก็ซึม ซึ่งเล่มเนี้ยไม่ซึมด้วยค่ะ ก็ดีค่ะ เป็นการที่เขาเออเขาก็ลงทุนในการหากระดาษดีๆมาทำ แล้วก็เนื้อหาก็ถูกต้องค่ะ ครบถ้วนดีมากเลย ของสำนักพิมพ์อะไรนะคะ ชื่อ J Junior ค่ะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นของอ่า G Junior ค่ะ sorry โอ้ G โอ้โอ้ไม่ใช่ J ครูดูผิดเป็นตัว J เป็นตัว G ค่ะ G Junior นะคะ อืม โอเคค่ะ ก็ครูเพลงคิดว่าอย่างที่ได้อธิบายไปเนาะหาซื้อได้ตามหนังสือร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป แล้วก็งานมหกรรมหนังสือที่จะมีขึ้น ครูเพลงคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันเนาะครูก็ป้ายยาให้ไปตำกันเลยค่ะ อันเนี้ยมีประโยชน์แน่ๆ แต่ว่าซื้อมาแล้วไม่ดองนะคะทุกคนต้องเอามาให้เด็กๆอ่านฝึกทำฝึกทำวันละนิดวันละหน่อย สะสมไปทีละนิดทีละน้อยแค่นี้ค่ะ ก็จะพัฒนาขึ้นเด็กก็จะเก่งขึ้นได้แล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูเพลงก็จะมีเรื่องมาพูดเพียงเท่านี้ ก็วันนี้ครูเพลงขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ครูเพลงด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามชมที่ Facebook ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ฟินแลนด์ by ครูเพลงนะคะ แล้วก็ในช่อง YouTube นี้ค่ะ สามารถกดแชร์ได้นะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงเสมอเลย แล้วก็ feedback ที่ได้มาจากหลังบ้านต่างๆ เนี่ยที่บอกว่าครูเพลงทำดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูเพลงอย่างดีเลยจริงๆที่อยากทำต่อ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อย่าลืมไปซื้อกันนะ